สองหนึ่ง เธออย่ามองกล้องสิ มา
เอา
เอาเร็วๆอย่ายิ้มอย่าหัวเราะ การแสดง
อุ้ย เอาเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่กลับไปที่เดิม
เอาเหรอ
หนึ่ง เธออย่ามองกล้องสิ อย่ามองกล้อง เดินผ่านกล้อง เดินมาเดินมานี่
ไปด้วยกันไหม
อืม
เดินไปเลยอะตอม ต้องหันหน้าไปมองพี่อะตอม แล้วก็ยักคิ้วก็ได้หรืออะไรก็ได้อะ อย่ามองกล้องนะ พลิกนั่นพลิกนี่
อะตอมใช้มือ
อะตอมแบบ เบลเบลหน่อยแบบ อย่ามั่น เอา
เอา
เอาเร็วๆเร็ว
เอาเร็วๆเถอะ
ฮะ
คุยกันได้นะ
พี่พี่ก็คุยอยู่ปะ
อ่ะพี่ถ่าย
ยังไม่สามารถคุยหลังกล้องได้ไม่สามารถคุยหลังกล้องได้แต่
เออ
อ๋อ
พี่เขารู้ว่าจะคุยกันอยู่แต่ว่า
อ๋อ
อืมอืม
กำลังแบบคุยกันอยู่
หนาวไหม
ก็ได้อยู่ หมูกระทะพอทานได้ปะอร่อยไหม
อ่ะทานได้ปกติกินปลาร้า
อ๋อปลาร้าส้มตำหรอ อาหารอีสานปะ หรอ
เอา
ชอบหรอ ชอบปลาร้าส้มตำหรอ ชอบ ชอบกินแบบทุกวันเลยเหรอ เป็นอาหารไม่เบื่อใช่ไหม
เหมือนอะไรติดผมอะตอมอ่ะ
จริงปะ
เฮ้ย มึงมันสวยขึ้นหนึ่งระดับเลยอ่ะ สวยลงวะ
มึงก็มองน้องเขาหน่อยก็ได้เขาจับผมมึงน่ะ react หน่อย react หน่อย
อ๋อก็คือ
มองสบตาไอคอนแทค
จะไม่อยากสนใจมาละ
ตอนนี้น้องโอเคแล้วแต่มึงอะไม่โอเค
เอาหมูปะ
มันสุกยังนะ ต้องผู้ชายหรือเปล่านะคีบให้
ใช่ใช่ใช่เอาวางไว้เลย
อ๋อ
อ่า
หมูดิบเลยไม่ต้องเอาหมูสุกแค่
อุ้ยคำนี้จะอร่อยไหมนะ <laughs>
ร้อน
หมูมันร้อน
ร้อน
เออเนี่ยจ่ายไป
น้องเล่นดีมากแต่อะตอมคือ เป็นพี่ที่ตัดทิ้ง จริง
อุ้ยมันมันต้องป้อนป่ะ อย่ามองกล้อง ยิ้มให้กันหน่อยจ้า
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อีกคนละ เยี่ยมมาก
เอาแครอทปะ
ปกติเป็นกระต่ายเหรอ
อืม
อร่อยอยากกินกระต่ายอ่ะ
น้องบอกเริ่มแปลกๆแล้ว <laughs> มันเริ่มแปลกๆแล้ว หน้าตาแบ๊วๆอย่ามา
อืมมันกันเหรอ
อืมทำไม
สวยอยู่แต่อย่ามั่น
ยิ้มยิ้มอะตอม พอพอ อะตอม
ไม่เมื่อวานไปเตะบอลมาเหรอ
ใช่
อ๋อเตะที่ไหนอ่ะ
ติดที่ สนามมวย
อืมอย่ามองกล้องดี
หรอ
เฮ้ย
มาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยจะป้อนกันอีกแล้ว
อ๋ออุ้ยจะไปอีกแล้วเหรอ
เป่าด้วยนะ อย่ามองกล้องหัวเราะก็หัวเราะ หัวเราะตัวเองหัวเราะกับน้อง
อืม
อร่อยปะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอกหวานมาก
กระต่ายน้อยของเขา
อันนี้ได้
อืมเดี๋ยวก่อน
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะมอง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 ตากันหน่อยจ้า
อร่อยมาก
มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย
เขินน่ะ
ผักอะไรสักหน่อยก็ตีนหน่อย
เด่นจ้า
มองผู้ชายอย่ามอง
จะไม่มองหรอก
เออ
ฉัน ฉันก็ เธอก็มองผู้ชายเธอ
เร็วๆขอ
ฉันมองนอกแล้วฉันน่ะมันจะ
มันดูโฟกัส
เออมัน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 ไม่ได้จริงๆมัน
ฉันจะหันหน้านี้
เออ
เล่นเกมมองตากันสามวิอ่ะ ห้าวินับอัดบินนับ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกือบสิ้น
เออ
ต้องการหายใจยังไงล่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนมา
พรุ่งนี้เป็นอะไรมา
<laughs>
พรุ่งนี้ว่าจะไป
เอาคนละคนละ
อ๋อพรุ่งนี้ว่าจะไป
อ่า
บ้านเพื่อนแหละ
เอาต้องไปหมูหน่อย ใส่หมูหน่อยจ้าหมูหมดแล้ว เราจะได้กินเลยเอา
อะไรนะ
วิธีทำกะเพราอะ
วิธีทำกะเพราชอบทำ
เออ อันดับแรกอะใส่หมู
อาหมูแล้วไงต่อ
ใช่แล้วก็ ใส่ไข่
อืมไข่
เอ้ย ใส่ไม่ได้นะไข่นะ ต้องใส่ใจ
อืม
ต้องตำพริกกับตำกระเทียมปะปกติชอบตำไหม
ชอบ
ตำพริกอ่ะ
ใช่ชอบชอบตับ
อ๋อ
คาร์ด โอ้ยแล้วจะเป็นรีดพ่อมรอเดี๋ยว เออต้องไปไปมันต้องหันมาแล้วก็ไปเศร้าอ่ะ เสียใจกี่โมง ผ่านน้ำตาต้องไหม ก้มหน้าหน่อย อะตอมเดินไป
ชอบไหม
อยากออกกล้องมากเลยดิ
โอ้ยถามตั้งแต่
อะตอมอย่าหันมาสิเดินเดินก็เดินไปตรงๆสิ ยังหันมามอง อะตอมเอามือจับไหล่น้องหน่อย
กลับมานะ
อืม
เท่าไหร่อ๋อเธอกับเราฉัน
อืม
พี่นิวต้องนับก่อนเอง
สามสอง
มาเชลที่เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบบาท
อย่ามองกล้อง
สแกนจ่ายนะ
โอเค
อย่า
โอ้ยเดี๋ยว
เบน
ก็คืออะไร
เบนสแกนปุ๊บเบนก็ค่อยเดินไป อ่ะ
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบเนาะแก้วเดียวทำไมแพงจังเลย
มันจะเต็นไหมเนี่ยฉากมันยาก
เท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบบาท
อืมยิ้มอย่ายิ้มอย่าติดยิ้มฉันรีบหรอก
ร้อยแปดสิบบาท
อย่ามองกล้องนะคะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอิงจังเลยสามสอง
กาแฟเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สแกนจ่ายนะ
ค่ะตรงนี้เลยค่ะ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะตรงนี้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อะตอม สามสอง อะตอม มองแน่น
อะไร
มองแนนไปก่อน
อ๋อ อ๋อผมผมมองพี่แนนได้
เออ มองไม่แนน
โอเค
เดินไป ค้างไว้ ค้างไว้ สอง สาม
จริงๆให้ผู้ชาย อะไรนะเออถ่ายรูปให้หน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไหนดูหน่อย เฮ้ย
สวยใช่ไหมล่ะ
สวยมาก เอาให้กล้องดูได้ไหม ดูดิ
ไป
ทำมาแล้ว
ฮะอ๋อทานเลยเอาเลยเอาร้อน
เอาเหรอ
อ๋อใช่ อ่ะเดี๋ยวเขาเซ็ตให้
อะตอมมันมา
เก็บของอะไรก็เอามา
แล้วตอนมอต้นเรียนที่ไหน
แล้วต้นเรียนจุฬา
อ๋อจุฬาไปอยากรู้จัก
รู้จัก
โรงเรียน
น่ะ แล้วมันก็ปุ้ง
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่ง
หนึ่ง สองสาม
เอาใหม่ อุ้ยเน่อย่าเพิ่ง
หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสาม
กดเลย ถ่ายอะไรอยู่
มาถ่าย เอ็ม วี เพลงมิกเฉลิมศรีค่ะ
นี่
อ่ะให้
ของ <laughs> นี่อันนี้นักแสดงหลักนักแสดงหลัก
ไม่เอาหรอก นักแสดงหลักที่มาจากละหานทรายขับรถมาสามสิบกิโลนะคะ
<laughs> มาลองแต่กี่โมง
เที่ยงนะคะเห็นแค่ผมด้านหลัง ไปรอชมค่ะ
ก็บอกแล้วให้ดัดหลอนมา